ครับก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนนะครับอยู่ทุกหม่องทุกบ่อนนะครับที่ตามช่องเจ้าหน้าที่บารมีนำโชคนะครับอ่ะวันนี้ก็มาพ้อกันนิดเก่านะครับเนาะ เป็นวันจันทร์ที่ สิบเอ็ด เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับวันนี้มาพ้อกันกับตรงกับแรมสองค่ำครับเดือนเก้าครับเอาเอาไปสมัยแนวทางฮานอยบวกลาวนะครับเนาะวันนี้วันจันทร์ครับมีทั้งน้อยทั้งลาวนะครับเนาะ สำหรับทางหมู่บ้านนะครับแนวทางหมู่บ้านก็ปรากฏว่าเขาไปทาง เจ็ดแปดแปดเจ็ดนะครับหมู่บ้านนะครับส่วนตัววิ่งตัวหลุดก็เขาอยู่สองน้อยเอ่อสองน้อยนะครับ บนทั้งล่างครับตัววิ่งตัวหลุดนะครับวิ่งหลุดแปดครับเมื่อวานให้ไปทางไล่กลุ่มครับเอาผู้ใดในไล่กลุ่มตามแนวทางแอดกระโชกมันกันไปครับวันนี้มามึงครับจะเดินทางตัวใดก่อนสิมึงก็ครับฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับเนาะกด Subscribe นะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนมานำนะครับเนาะเอา แล้วลงทางมันจะได้แจ้งเตือนด้วยเก่าแล้วครับผมเอามามึงแนวทางมื้อนี้กันครับ แนวทางมื้อนี้ครับสายวิ่งสายหลุดนะครับเด้อสายวิ่งสายหลุดครับมื้อนี้ให้กันไปทางเจ็ดนะครับเนาะวิ่งหลุดมื้อนี้ให้กันไปทางเจ็ดนะครับเด้อ สองตัวครับก็ได้แก่ศูนย์เจ็ดครับศูนย์เจ็ด หนึ่งเจ็ดครับหนึ่งเจ็ด สองเจ็ดครับสองเจ็ด หนึ่งเก้าครับหนึ่งเก้า แปดศูนย์ครับแปดศูนย์ สามหนึ่งครับสามหนึ่ง เอาสามตัวครับสามตัวให้แก่ไปทางศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับเนาะศูนย์ศูนย์เจ็ดครับแล้วกับ หกแปดศูนย์ครับหกแปดศูนย์ครับเอา สองตัวเด่นนะครับสองตัวเด่นก็ให้แก่ไปทางศูนย์เจ็ดครับศูนย์เจ็ด สองเจ็ดนะครับสองเจ็ดแล้วก็ แปดศูนย์ครับส่วนตัวเด่นสามตัวก็ให้กันคือเก่าครับไปทางหกแปดศูนย์นะครับเด้อหกแปดศูนย์ครับ เอานี่ก็เป็นแนวทางสูตรคำนวณครับสามารถนำไปพิจารณาร่วมกันบ่ว่าจะเป็นฮานอยบ่ว่าจะเป็นลาวนะครับวันจันทร์มีลาวพร้อมครับผมเอาการขอให้โชคให้หมาในเฮงให้ปังคือเก่าแล้วครับผมเอาลงทุนหน่อยไหนก็แตกนั่นนะครับเนาะสุดท้ายก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ